สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายสนพาพี่ๆน้องๆไปชมบรรยากาศการเก็บเห็ดกันค่ะ เห็ดผึ้งก็เริ่มจะวายค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เห็ดปวกก็เหมือนกันค่ะ เห็ดชนิดอื่นๆก็เริ่มจะวายแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดชนิดอื่นวายไปแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เราก็จะได้เก็บเห็ดขาเหลืองกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เห็ดผึ้งเห็ดปวกก็เริ่มจะวายแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ มันก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ แต่หลังจากนี้เราก็จะได้เก็บเห็ดขาเหลืองกันค่ะ หรือว่าเห็ดซุปเปโรวาเวโรนั่นเองค่ะ ค่ะ เห็ดชนิดนี้ก็เกิดจากขอนสนนั่นเองค่ะ คงกินไม่ได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่ายายสนเอามือไปหยิบนิดเดียวเขาก็ติดเหนียวมาเลยค่ะ ยางติดเหนียวติดมือมาเลยพี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนก็เก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ยังไงยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย